สวัสดีเพื่อนสมาชิกทีเด็ดคริปโตแล้วก็ทองคำนะครับ วันนี้วันอาทิตย์กลับมาพบครูจานะครับ ในการทำนายเหรียญ BTC Bitcoin นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทำคลิปเมื่อเวลา สิบห้าจุดหนึ่งสอง นาทีนะครับ โอเค เทรนด์ใหญ่นะครับ ใกล้เป็นขาขึ้นนะครับ อดทนนะครับ ต้องอดทนรอมากๆนะครับ ใกล้ละใกล้ละ แต่มี sideway ก่อนนะครับ ถึงอาจจะย่อก่อนด้วยซ้ำนะครับ ก็อย่าย่อให้มันหลุดเกิน สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบ ยู เอส ดี ที นะครับ ไม่งั้นก็มีโอกาสลงมาแถวแถว สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ ถึง สองหมื่นเจ็ดพันแปดสิบ ยู เอส ดี ที ได้นะครับ แต่ถ้าจะไปต่อนะครับ ก็ต้องผ่าน step แรกก่อน ต้านแรกก็คือ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ เพื่อมุ่งหน้าไปถึง สามหมื่นหนึ่งร้อย นะครับสำหรับสาย day trade ณวันนี้นะครับ เล่นๆกันไปถึงพรุ่งนี้เช้าๆได้เนี่ย ส่วนตัวครูจาเน้น long นะครับ ก็ลุ้นทางออนไลน์นะครับ แถวๆตัดขายแถวๆ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบ ก็ได้สำหรับคนที่เทรดสั้นนะครับ ก็เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ไม่ใช่ชักชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดนะครับครูจามาทำนายแบบสนุกสนุกชิลๆนะครับ ได้รู้เขาเรียกว่าพัฒนาการของเหรียญ Bitcoin แล้วก็ทุกๆเหรียญนะครับ ทุกท่านต้องวิจารณญาณด้วยตนเอง DYOR นะครับ ชอบก็ไลค์ ใช่ก็แชร์นะครับ อยากให้ทำนายเหรียญไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างในโซเชียลมีเดียได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ